ชอ
ทีมแรกมีฟอร์ชออ่ะ เขาจะได้
อันนี้ทีมสอง
อ๋อ
อันนี้ทีมสอง
เอาหัวทีมกันนะ โอ้โห
เออ
พี่บุ๊ก
พี่บุ๊ก
Artlist.io.
พี่บุ๊กอยู่ตรงข้ามกับหนูอ่ะ โอเคอันนี้ทีมฟอชอ เหมือนเดิมเลย
สวย สวย
ไป
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
ไม่มีการเอามืออะไรทั้งนั้นนะ
Music licensing.
เออตลกอ่ะกู
ผมจะไม่ให้หัวคุณแม้แต่หัวเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอออะไรนะเออเอออะไรนะ
กูว่ากูโดนแน่เลยวะเฮ้ย
โดนคุณแน่ คุณโดนผมแน่อ้าวมา
เอามาดิ
มา
Artlist.io.
<laughs>
คิดว่ากลัว
โอ้ย
อยากยามากเลยตอนเนี้ย
บุ๊กแม่งเอาไอ้นี่มาแน่
โอ้ยโอ้ยผมขอโทษพี่ ผมขอโทษพี่ พี่บุ๊กคุณพกเลยพี่คุณพกเลยพี่
เฮ้ย
Licensing reimagined.
เออไอ้เหี้ย
เอ้ยไปที่วิ่งลูดเฉยเลยอะไรครับเนี่ย
<laughs>
ไปที่วิ่งลูดเฉย
เอ้า
ตอนแรกกูนึกว่าเคตอนแรกกูนึกว่าเคเจเป็นไอ้นั่นนะเป็นไอ้เบตตี้แล้ว
เกมพี่เกมวิ่งปาด
ที่ไหนได้เป็นไอ้นกนี่หว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วพี่บุ๊กไม่ช่วยผมยิงหน่อย
<laughs>
พี่บุ๊ก
นี่ไง
117แล้ว117แล้วอันนี้โยนนะ
เออ
อันนี้โยนแล้วอันนี้โยนแล้ว
เออเออเออ
โคตรโยน
เออ
Artlist.io.
ไม่ได้โยนนะ
โยนอ่ะ
โอ้
อะไรอะไรโอ้ย 55เฮ้ย
เออ
skin อะไรอ่ะไปที่ skin อะไรนี่ skin เหมือนใบไม้เลย
Music licensing reimagined.
สกินฟอร์เซเกน
โฟสเคนว่ะ
โอ้ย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  กระโดดทำไม
นี่ไงนี่ไง
โอ้โห 110
นี่ไง
แล้วคุณพี่ไปอยู่บนนั้นได้ยังไงวะน่ะ
จริงอยู่ผิด position อ่ะมันไม่โดนหัว
นี่ไง นี่ไง
เออคุณพี่ไปอยู่จุดสูงสุดบนนั้นได้ยังไงอะเขาห้ามอยู่สูงกัน
นี่ไง
Artlist.io.
ขอ ไอ้เหี้ยเล่นยิง Sheriff แม่งยิงยากชิบหายเลย
ยาก
ฝึกไว้พี่ฝึกไว้
โอ้ยไอ้เหี้ย
อ้าว
ลงไปนอนยิ้มเลย
Music licensing reimagined.
ลงไปนอนยิ้มเลยเหรอพี่ เอ้ยคุณพี่ปะทะปืนพกปะทะปืนพกปะทะปืนพกเปล่า
เออ
ฮะ
ได้
ไปที่อ้อมไปไหนไปที่
มึงเล่นเดนบายกันอีกแล้วเนี่ย
เล่นเน็ตบายกันอีกแล้ว พี่เล่นเน็ตบายกันอีกแล้ว
ปืนพกปะทะปืนพก
อะไร ปืนพกเลยปืนพกเลยปืนพกสู้เลย
เอามาดิมา ปืนพกมา
อ่าปืนพกปืนพก
อ๋อพกอันไหนอ่ะหรือว่าพกอันไหนก็ได้
พกกันไหนก็ได้
พกอะไรก็ได้
Artlist.io.
โอ้ยอีเหี้ยติดกล่อง โอ้ยขอโทษขอโทษผิดปืนผิดปืน
เหี้ย
โอ้ยมันจะสับปืนอยู่
คุณพี่เหลี่ยมเหรอคุณพี่เหลี่ยมเหรอ
กูทิ้งเลยเนี่ยอะเหลือแค่ปืนอย่างเดียวแล้วเนี่ย
เออ ปืนพกมา
อุ้ยอะไรอะ126
Music licensing reimagined.
126 ชี่126พี่บุ๊กสวย
ผมก็เจ็บเหมือนกัน
พี่
เหี้ยเรื่อง 15
แหมดาหัวเลย
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยเกือบไม่รอดแล้วกูเมื่อกี้
นี่ล่ะ
อืมคุณนกระวังนะ
แอบเลยนั้น
อย่าใกล้นะ
กระโดดอุ้ยกระโดดหาพ่อ
โอ้ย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 ใจเย็นครับ
อุ้ย
โอ้ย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 
ใจเย็นครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่บุ๊กหยัดเลยหยัดเลยโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สัตว์เดี๋ยว
พี่
คือถามพ่อเลยเหรอคุณนก
เพชชี่แผลย่อพี่ถ้าพี่ย่อยิงอ่ะเพชชี่ยิงหัวพี่ไม่โดน
อย่า
เฮ้ยคุณพี่ชอบกระเด้งขึ้นไปข้างบนนะวิจะไปอยู่บนนั้นทำไมอ่ะ
Music licensing.
เพชชี่อยู่นี่พี่อยู่ซ้ายพี่
เย้ย
ไอ้นกขอโทษไอ้นกลั่นมา
เพชชี่อยู่ซ้ายพี่
ไอ้นกขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคโอเค
เฮ้ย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 โห
กูยอมตายเพราะพี่บุ๊กดีกว่าไอ้บูเหรอวะ
เอ้าทำไมอ่ะ
<laughs> หมันไส้
กูไม่กล้าโดดขึ้นกล่องเลยทีเนี้ยไอ้เหี้ย เออ
ไอ้ปืนเคียนี่มันเล่นยังไงวะ
เอ้ยเอ้ยข้างหลังกูเนี่ย
คุณนกคุณนกคุณนก
Artlist.io.
อยู่ข้างหน้าข้างหน้า
ผีหลอนวิญญาณหลอก
ไอ้เหี้ยกูได้ยินเสียงมันอยู่ข้างหลัง
คุณนกใส่หูฟังกลับด้านเหรอ
ไอ้ผมใจสองข้างเลยนะ นี่ล่ะพี่บุ๊กอะไร
ไอ้เหี้ย ไอ้ปืนเหี้ยนี่มันโคตรยากเลยว่ะ
นี่ล่ะอะไร
สวย
เหี้ยเปิดมาโคแม่งเลยไอ้สัตว์
อะไรแล้วอะไร เฮ้ยเฮ้ยเขาเปิดมาโคมาโคอะไร
อะไร
นิ้วผมแข็งแล้วอะ
มา ขอวันช็อต
อุ้ย135
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
135 พี่ยิงไข่มันก็ตายเลยยิงเล็บ
ขอวันช็อตอะหมายถึง
ยิงเล็บขบ
กูยิงเขาไม่ใช่เขายิงกู
ยิงเล็บขบไปบูผมยิงไป 135แล้ว
Artlist.io.
พี่บุ๊กยิงไปเท่าไหร่
กูยิงไม่โดน
เฮ้ยบูมันเป็นผีอ่ะ
เอาไงเอาไง
โอ้ยเหี้ยหวย
สวย ไอ้ข้ายิงไอ้บอล35แล้วไอ้หนุ่ม
แม่งเอ้ยถ้ากูเล่นท่อนะ
ตกใจ
เอ้ยเรากด
ป่านเนี้ยเจอภูมิพลวันแถบไปแล้ว
เรานี่กฎของเราคือปืนพกเท่านั้น
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยมันฆ่าผม
ขี้โกง
เอ้ยไอ้บูมึงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้บูขี้โกงไอ้
โกง
โอ้ยขี้โกงอะไรปืนพกผมอันใหญ่
บูขี้โกงไอ้บูขี้โกง ปืนพกขี้อะไร
ขี้โกงมาก
ไอ้เหี้ย
โกงขี้โกงเอาปืนพกอย่างเดียว
ไอ้บูขี้โกง
เอ้ยบูขี้โกง
อันนี้มึงเหลี่ยมเขาเฉยเลย
ไอ้บูขี้โกงไอ้บูขี้
เออ
อ่าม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 า
โกง
Artlist
ว้าโอ้ยเหี้ย
เอามามาดิให้ใช้ปืนนั้นด้วย
ยัดแม่นี่ปืนพกเหรอเนี่ย
ปืนพกปืนพก
มันขี้โกงหนูก่อนละ
มาดิให้ใช้ปืนนั้นด้วยมาดิ
เออ
ยัดแม่ปืนน้อยอะเป็นไง
โกงอ่ะคนขี้โกงไม่มีสิทธิ์พูดป่ะ
อ๋อโอเคโอเค
เออไอ้หนุ่มแม่งไม่ทำงี้วะ
โอเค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 
Music licensing reimagined.
นี่ไง
อุ้ย
เมสเดียว
วันช็อตเลย
เอาอีกพี่
โอ้ย
สวย
คนเราต้องค่อยๆยิงทีละเม็ด
แม่ง ปืนสั้นยาว9 ศอกเลยของเบนจี้เมื่อกี้
ฉันยอมต้องสอง
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยข้างขวาขวา
กูวางเป้าตรงแล้วอ่ะ
Artlist.io.
เมสเดียว ไอ้นี่แม่งเล่นเดดบายกันหรือไง
ไอ้เหี้ยนี่กดตีนอีกแล้ว
เอาเลยเอาเลยจุกจุกจุก
Music licensing reimagined.
จุก
มาไอ้สัตว์กูตั้งไถไอจีรอแล้วกันไอ้เหี้ย
โอ้โอ้โอ้ เออ ไอ้เหี้ย
อะไร
แม่ง
อะไรกันนักกันหนาววะ
จุก จุกเป็นเดดบายเลย เฮ้ยแม่งกระโดดอีกแล้วไอ้พวก
เฮ้ย
ใจ
กระโดดอีกแล้ว
ใจ ใจ ใจ
ไอ้เหี้ยเอ้ยซ้ายขวาเลยกู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Artlist.io.
เอ้ย
เอาไปแยะไอ้เหี้ยนี่เอาไปแยะ
ไอ้จุกจุกเรากล่อง
สามารถไถไอจีรอได้ไหมเนี่ย
จุกเรากล่องจุกเรากล่อง ไอ้เหี้ยวาดนิยายต่อ
อ่ะมันเสร็จแล้ว
Music licensing reimagined.
เออ
นี่อ่ะโอ้
ขวาคุณนกขวา
อุ้ยแม่มึงไอ้เหี้ยตกใจ ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยผีหลอก
จริง
Let me show you how the boss does.
เฮียมีต่อเวลาด้วยเหรอวะแมปเฮียเลยเนี่ยเกมเฮียเลยเนี่ย
นี่ไป
Artlist.
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราไปยิงคนอื่นกันบ้างละ เออไอ้อื้อหือ ไอ้นกนี่สองรอบแล้วเป้ากูแบบตรงๆเลยแต่กระสุนแม่งออกไปไหนไม่รู้
จุดเพียง
Artlist.io.
เออจูกันเสร็จเมื่อไหร่บอกนะ จูกันเสร็จเมื่อไหร่บอกกูนะ
เออไอ้เหี้ยผมกูใส่ไอจีรอแล้วกัน เพื่อนกูเรียนจบแล้วเลย เมื่อไหร่กูจะจบวันเนี่ย
Music licensing reimagined.
จบเลย มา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 
เฮ้ย
เออ
ไอ้เหี้ยแม่งอะไรเนี่ย overtime เหรอเอ้ยไม่ใช่ overtime มันเรียกว่าอะไรนะเกมเนี้ย
โอ้ถามเนี่ย โอ้หลอด
นั่นแหละ
โอเวอร์นอต
ไม่ใช่ Overlord ไอ้เหี้ย
คุณนกอยู่หน้าผมหมด
โอ้ย
โคตรโหดกระโดดยิง
หลังหลังหลัง เจ็บเจ็บมากเจ็บมาก
ยิงมันนกยิงมัน
ยิงมัน
พี่อยู่ทีมใคร
Artlist.io.
กูไอ้บูเนี่ยแต่ กูหมั่นไส้ไอ้บู
เอ้าเอ้า
ไอ้เหี้ย แบบ อย่างไงนั่นอะเล่นเดดบายอะ
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวพี่บุ๊คฆ่ากู
สาย
ตี
ไอ้เหี้ย
ไปเล่นอเล็ก